สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้มามาค่ะ หลังจากชีวิตตอนเช้าๆส่งณลินไปเรียนแล้ว แม่บ้านก็จะพาเก็บรองเท้าเสื้อผ้าของน้องณลินออกไป บริจาคเนาะค่ะเนาะปะตามติดชีวิตตอนเช้าๆก่อนณลินไปเรียนแล้วก็ช่วยแม่บ้านเก็บเสื้อผ้าไปบริจาคกันเลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะเช้าฝนตก ตกทั้งวันละมื้อนี้ฝนก็ได้
It's raining. Now it's happy.
มื้อนี้ฝนตกเช้าๆก่อนนางไปเรียนค่ะ ปางก็ได้ตื่นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่งตัวให้นางเรียบร้อย เดี๋ยวปางก็จะเอิ้นพ่อณลินให้ตื่นส่งนางไปเรียนค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ฝนตกค่ะมื้อนี้บรรยากาศ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตก ฝนตกนะคะ คือจะตกทั้งวันละมื้อนี้เบิ่งเอาใส่หน้ากากค่ะ ก่อนไปเรียน หน้ากาก นี่ค่ะ เรียบร้อย ไปได้ ไปได้
Yeah.
Your leaf.
Bye bye honey. Bye. Apple. Bye.
Forget to let me in the car. A magic on elves.
Magic on elves.
Yes.
Okay, bye, mommy.
Bye. ไปแล้วค่ะสองพ่อลูกมื้อนี้ ได้เวลาไปเรียนค่ะพี่น้อง หลังจากนางไปเรียนแล้ว ปางกะเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปางกะจะมาโละอ่ารองเท้าของณลิน ของปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็ได้อ่าคู่น้อยแล้วค่ะ คู่น้อยแล้วค่ะ นางใส่บ่ได้ละนางก็จะเปลี่ยนเป็นใส่สิบเอ็ดละสิบเอ็ดครึ่งแล้วตอนนี้เนาะค่ะ เบิ่งเอาแต่ละปี แต่ละปีรองเท้าของณลิน ปางก็จะเก็บใส่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ เก็บใส่ถุงค่ะพี่น้องค่ะ ปางจะโละใส่ถุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปางก็จะเอาอ่าไปอ่าบริจาคเนาะค่ะเนาะ ปางก็จะเก็บไปบริจาค เอาไปบริจาคอันใดมันเก่าแฮงก็อ่าเอาถิ่มถังขยะไปเนาะค่ะเนาะ อืม อืม เดี๋ยวปางก็จะพาขึ้นไป โละเสื้อผ้าของน้องณลินต่อเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาโละเสื้อผ้าของปีที่แล้วออกไป บริจาคอีกคือเก่าค่ะพี่น้องหลังจากเก็บรองเท้าใส่นี้แล้วก็จะพาขึ้นไปข้างบนบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ถึงห้องนอนของน้องณลินแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะเสื้อผ้าที่ปางได้อ่า เอาออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่า สุดอ่าเดทน่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะเนี่ยเห็นบ่คะ เป็นอ่า สุดเดทสีชมพู หน้าหนาวของรีไวเนาะค่ะเนาะอันนี้ของรีไว ตัวนี้ก็น่ารักค่ะของรีไวคือกันเป็นชุดเดทยาวเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เป็นชุดเดทยาว กองเต็มนะพึ่งพึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ นั่นน่ะ ของปีที่แล้วเนี่ยรอบสองที่ปังโลเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นแจ็คเก็ตของปีที่แล้วน่ารักมากค่ะ มาคู่กับอ่ากางเกง กางเกงอยู่ข้างล่างเลยค่ะกางเกงวอร์ม จะมาเป็นสุดอันนี้ก็เป็นของอ่า ผู้มาเนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้านางหลายมากค่ะพี่น้องเสื้อผ้านางหลายหลาย เสื้อผ้าเด็กน้อยที่อเมริกามันถูกค่ะพี่น้อง ตัวสี่ห้าร้อยเอง บางตัวแค่สองร้อย อย่างแพงสุดก็แปดร้อยพัน อย่างตัวนี้ประมาณอ่า ของรีวายตัวชุดนี้เนี่ยก็ ประมาณอ่า เจ็ดแปดร้อยเองค่ะถูกมาก ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเฮาบ่แม่นพันขึ้นบ่นี่เนาะแบบเนี้ย ถูก ถูกถูกถูกโอ้ยพี่น้อง ปางเลยอยากอยู่เมืองไทยปางจะได้จัด ส่งไปให้ เด็กน้อยทางอ่าดอยทางหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเบิ่ง แต่ละปีปางโละเสื้อผ้านางนี่โอ้ย สองครั้งนี่บ่แม่นน้อยๆเนาะ ปางอ่าเป็นคนชอบชอบค่ะพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ย ปางขอเก็บเสื้อผ้าพวกนี้ลงถุงเนาะค่ะเนาะ ลงถุงแป๊บนึงค่ะพี่น้องห้องนอนณลิน สีม่วงสีโปรดของนางเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืมเอาเสื้อผ้าลงถุงกันก่อน สเวตค่ะพี่น้อง เวทน่ารักน่ารัก ตัวสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ ตัวสุดท้ายลงกระสอบ โอ้ย พี่น้องค่ะ รอบสองค่ะพี่น้อง ได้ครึ่งกระสอบค่ะ รอบสอง โอ้ย ปางขอลากนี่ลง ปางขอลากนี่ลงข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เอาไปลานบริจาคกันเลย โอ้ย คือมันหนักแท้เนาะ โอ้ย หนักค่ะพี่น้อง หนัก หนัก สงสัยปางใหญ่พอณลินไม่เห่า หลังจากลงเสื้อผ้าแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าน้องณลินเหลือเสื้อผ้าอยู่ในตู้จักชุดกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่านางจะมีเหลือให้ใส่บ่หลังจาก แม่บ้านได้เก็บ เนี่ยค่ะ หลังจากปางได้เก็บออกแล้ว เหลืออยู่แค่นี้ค่ะเสื้อผ้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าหน้าซัมเมอร์เนาะค่ะเนาะ แขนสั้นเนาะค่ะเนาะ อาจจะได้โละปีหน้าของตัวนี้แน่นเยียดเลยนะคะ อันนี้เป็นเพิ่งซื้อมายังทันได้ยังทันได้ใส่เนาะค่ะเนี่ยก็เป็นชุดน้อยๆคือกันนี่ปางบ่โละออกเนาะค่ะเนาะ ปางเก็บไว้ให้เพิ่นดูตอนเพิ่นใหญ่เป็นชุดอ่า holiday ฮาโลวีนคริสต์มาสประมาณเนี่ย อันเนี้ยค่ะ เสื้อผ้าหน้า fall ตอนนี้เนาะค่ะ นางเหลืออยู่แค่นี้เองค่ะ นางเหลือบ่กี่ชุดเองค่ะพี่น้อง ปางก็ต้องได้หา หาจัดซื้อเพิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กางเกงปางก็ไปช็อปเพิ่มมาได้อ่าบ่กี่โตเองนะคะ ยังทันได้แกะป้ายเลยเนี่ยค่ะ เพราะว่านางอ่าโตเร็วเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยโตเร็ว เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกทุกอ่าสามสี่เดือน กางเกงเปลี่ยนบ่อยค่ะ เพราะนางขายาวแรง โอ้ย เก็บเสื้อผ้าจัดเสื้อผ้าลงกล่องเรียบร้อยกะ ป่ะค่ะ แม่บ้านก็ได้อ่าเวลาลงไปกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ เก็บเสื้อผ้าลงกล่องลงหยังเรียบร้อยก็ป่ะลงข้างล่างบ้านกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตามแม่บ้านลงข้างล่างเลยค่ะ ปิดไฟแป๊บ สีโปรดค่ะนี่สีโปรดคือสีม่วง ณลินมักหลายสีม่วง ลงข้างล่างบ้านกัน ปางปั่นผ้า มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย